ที่เมรุวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีพิธีฌาปนกิจศพนายเฉลียวไกอ่ำหรือแสงสุรีรุ่งโรจน์อายุ หกสิบแปด ปี นักร้องดังในอดีต เจ้าของบทเพลงรักสาวเสื้อลาย หิ้วกระเป๋า แห่ขันหมาก แฟนจ๋าอยู่ไหน ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา นับเป็นศพที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของวัดบางพลีใหญ่กลาง ตั้งแต่รับเผาศพผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มา โดยโดยมีเพียงลูกหลานคนสนิทและลูกศิษย์เท่านั้นที่มาร่วมเผาศพ จากนั้นทางญาติจะทำพิธีสวดกระดูกที่วัดยาง ย่านพรานนกเป็นเวลาสามคืน ลูกชายของแสงสุรีเปิดเผยว่าช่วงโควิดคุณพ่อไม่มีงานและได้เก็บตัวอยู่บ้าน คาดว่าอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากชุมชนที่พักอาศัย โดยคุณพ่อได้รับเชื้อเพียงสัปดาห์เศษเท่านั้นก็ต้องมาจากไป โดยอาจเป็นผลมาจากโรคเบาหวานที่เป็นโรคประจำตัว โดยชาติหน้าหากเป็นไปได้ขอเกิดเป็นลูกของคุณพ่ออีก และฝากผลงานเพลงของคุณพ่อไว้ด้วยค่ะ